รัสเซียค้างค่าเช่าตึกที่สตอกโฮล์มอีกแล้วค่ะคุณ บ้านของสายลับรัสเซียอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ในสตอกโฮล์มนี่เอง ไม่จ่ายไม่สนแล้วจะทำไมโหดสัสรัสเซียนี่ใช้ไม่ได้นะต้องบอกว่ามึนสัสรัสเซีย เพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับรัสเซียค้างค่าเช่าตึกที่สตอกโฮล์มใครที่อยู่ที่ลีดิงเกอร์เนี่ยน่าจะรู้จักที่นี่ดี เพราะว่าเกาะลีดิงเกอร์นะคะอยู่ใกล้ๆเออสเตอร์มามข้ามสะพานไปก็ถึงแล้วนะแล้วที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือว่าสถานทูตยูเครนก็อยู่ใกล้ๆกันเลย โดยอาคารนี้นะคะเป็นอาคารสีเหลืองนะคะสูงประมาณ 7 ชั้น มีประมาณ 50 ห้องนะ ซึ่งตึกนี้นะคะรัสเซียเขาเช่าไว้ตั้งแต่ปี 1960 นะคะ ไว้เป็นที่ทำการผู้แทนการค้าสหพันธ์รัสเซียในสวีเดนนะคะ ก็เอาไว้ต่อรองการค้าระหว่างสวีเดนแล้วก็รัสเซียนั่นเอง ซึ่งตึกนี้นะปัจจุบันนะมีชื่อเรียกกันเลยเรียกว่ารัสเซียเฮาส์นะคะ ตึกนี้นะเมื่อก่อนก็มีคดีความครุกนฟุกเดนฟ้องร้องต่อศาลจะยึดมาจะมาขายทอดตลาด เพราะว่าตึกนี้เนี่ยรัสเซียก็อ้างว่าเป็นของรัสเซียนะคะคุณยึดไปขายไม่ได้เพราะว่ามันจะมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรัฐบาลสวีเดนก็ไม่กล้าขาย กระทรวงต่างประเทศสวีเดนก็ไม่กล้าขายกลัวจะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองประเทศ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยปี 2014 เนี่ยครุกนาฟุกเดนก็เลยขอว่า ขายไปเลยเพราะว่าไม่จ่ายค่าเช่าอยู่แล้ว จนคุณสเตฟานเนี่ยก็ได้มาประมูลและได้ซื้อตึกนี้ไป ถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสเตฟานเขารู้หรือเปล่าว่าตึกนี้นะเป็นของรัสเซียนะคะแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงว่าอาจจะไม่ได้ค่าเช่านะเขารู้นะคะว่ามันจะมีความเสี่ยงนี้แล้วก็รู้ว่าเนี่ยรัสเซียใช้ตึกนี้อยู่เป็นที่ทำการนะแต่เขาคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงที่อยากลองดูนะนี่ก็ตึกที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่ามันได้ราคาดี แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเมืองสตอกโฮล์มก็เลยคิดว่าลองเสี่ยงดูอะไรอย่างนี้นะจนในที่สุดปี 2014 นะประมาณเดือนตุลาคม บริษัท LKO นะของคุณสเตฟานเนี่ยก็ได้ตึกนี้ไปนะคะ แล้วยังไงพอได้ไปรัสเซียก็ไม่ได้ยอมย้ายออกแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินนะคะ ไม่ตอบจดหมายไม่รับโทรศัพท์ไม่รับอีเมล จนคุณสเตฟานเนี่ยเขาก็เอาไปแจ้งหนี้ไปติดหน้าตึกทุกๆเดือนนะคะ ไปติดหน้าทางเข้าออกลานจอดรถบ้างนะคะ แน่นอนว่าคนที่อยู่ในตึกนั้นเนี่ยก็พยายามหลบหน้าหลบหนีไม่มีไม่คุยอ่ะไม่จ่ายมึนแล้วไงอ่ะค่าเช่าตึกทั้งตึกอะนะ7ชั้น 50 ห้องอะนะอยู่ที่ประมาณ 320,000 โครเนอร์ซึ่งตอนนี้ผ่านมาหลายปีแล้วรัสเซียเนี่ยเป็นหนี้ให้กับคุณสเตฟานเนี่ยอยู่ประมาณ 30 ล้านโครเนอร์แล้ว แล้วปัจจุบันอะรัสเซียเนี่ยเขาใช้ตึกนี้ทำอะไร มันก็ไม่เป็นที่แน่ชัดนะทุกคนเพราะว่าคุณสเตฟานยังเข้าไปดูไม่ได้เลยนะ เจ้าของตึกยังเข้าไปตึกตัวเองไม่ได้เลยนะ แต่เขาก็เห็นว่ามันมีรถคันนึงที่มีป้ายทะเบียนเป็นสีฟ้าก็คือเป็นป้ายของนักการทูตนั่นแหละเข้าออกตึกนี้เป็นประจำนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ คนนะคะที่เข้าออกตึกนี้เนี่ยได้รับการยืนยันหลาย ๆ คนนะว่าเป็นบุคคลในสังกัด Intelligence Agency ก็เหมือนสายลับนั่นแหละถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆอ่ะซึ่งหนึ่งในคนที่เขายืนยันแล้วเนี่ยว่าเป็นสายลับแน่นอนนะชื่อว่านายนิโคลาบานาทอฟนะคะได้รับการยืนยันแล้วว่ายังเป็นเอเจนซี่ที่ active อยู่ในหน่วยงานที่ชื่อว่า RGU นะคะหน่วยงานนี้นั้นรายงานตรงต่อกองทัพรัสเซียเลยไม่ผ่านหน่วยงานไหนแล้วก็หน่วยงานนี้นะทำเรื่องโหดๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องลักพาตัวคนแล้วก็เรื่องคอตกคนนะซึ่งนักข่าวเนี่ยก็ไปถาม เพื่อนบ้านข้างๆบ้านแหละเหมือนอารมณ์เหมือนคุณป้าข้างบ้านว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างป้าเขาก็บรรยายเป็นฉากๆเลยว่าตึกนี้เนี่ยนะโหไม่รู้ว่ารัฐบาลสวีเดนเนี่ยยอมให้เกิดเรื่องนี้ได้ยังไงผ้าม่านนี่ไม่ขยับเลยนะอยู่ยังไงก็อยู่งั้นดูเศร้ามากแล้วก็คนที่อยู่ในตึกนี้นะพยายามหลบหน้าหลบตาไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเลยเหมือนกับแบบหลบๆซ่อนๆอะไรอยู่อะแล้วก็แน่นอนไม่มีใครเข้าใจรัฐบาลสวีเดนว่ายอมให้เกิดเรื่องนี้ได้ยังไงทำไมไม่ขับไล่เขาออกไปทำไมไม่พยายามบังคับให้เขาจ่ายจริงๆนะมันมีหลายครั้งมากเลยนะที่คุณสเตฟานที่เป็นเจ้าของตึกเนี่ยพยายามตัดน้ำนะพยายามตัดเครื่องทำความร้อนในตัวอาคารนะแต่ทางรัฐบาลสวีเดนเนี่ยก็ห้ามว่าทำไม่ได้นะมันผิดกฎหมายเพราะว่าตึกนั้นนะมีเด็กอยู่แล้วก็เป็นการทำลายความสัมพันธ์ทางการทูตมากแต่ว่านักการเมืองที่เมืองลีดิงเกอร์เนี่ยนะเขาบอกเลยว่าจริงๆไม่ใช่เรื่องว่าความสัมพันธ์ทางการทูตหรอกน่าจะเป็นที่รัสเซียเนี่ยรู้ว่าคุณสเตฟานเนี่ยจะพยายามปิดน้ำนะตัดไฟนะเขาก็เลยโทรสายตรงมาเลยว่าให้หยุดนะคะรัฐบาลสวีเดนเนี่ยก็เลยต้องทำตามคำสั่งของรัฐบาลรัสเซียซึ่งมันก็สร้างความงงงวยให้กับเจ้าของตึกแล้วก็คนในละแวกนั้นเป็นอย่างมากซึ่งเรื่องนี้จะจบอย่างไรคุณสเตฟานจะได้ค่าเช่าตึกหรือเปล่าหรือรัสเซียเนี่ยจะต้องย้ายออกไปไม่มีใครรู้นะคะปัจจุบันเรื่องนี้ก็ยังขึ้นศาลกันอยู่นะคะถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังนะหวังว่าทุกคนจะชอบการเล่าเรื่องของเรานะคะวันนี้มาเล่าแบบ Sweden Story แบบสั้นๆนะคะอย่าลืมกดตามช่องทางที่คุณเห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ